โอ้ลื่นลื่น โอ้ ลงเลยลงเลย <laughs> เรียบร้อย S18 ปาทิ้งอ่ะสับระเบิด SM Super Power ตากลมครับ เป็นซูโม่รุ่นแรกเลยนะ โอ้ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง FC นะ อยู่กับผมอ๊อดดั้มซิ่งครับ วันนี้พามาดูหน้างานเทหน่อยนะ ป่าจิกป่าจิก เขียวมะนาวเขียวมะนาว สุดหล่อมาดูจะลื่นเปล่า เริ่มมีขี้ตมมาแล้วนะเสียยวนผสมมา ใส่เอาคนอ่างเก่าครับ มาดูลื่นหรือเปล่า เอา 8C น้ำเขียวมะนาวครับ
ยางแตก
เกือบออกไม่ได้เป้ยลื่น
ยางแตก
ใคร
เห็นเงามันติด
อ๋อ ไปโดนตรงไหนยางแตก
ก็เข้าบ้านแล้วยางแตก
<laughs> โอ้ลื่นลื่น โอ้ ลงเลยลงเลย <laughs> เรียบร้อย โอ้ฝุ่นฝุ่นฝุ่น เช็ดล้อเช็ดล้อ เอาลงเลยหมดแล้วครับ ปาจิก ยางแตก เสียหวานครับ เกียร์ไฟนะคันนี้นะ235แรงม้าครับ ปั๊มใหญ่ปั๊มใหญ่ มาดูมาดู หมดแล้วที่ลื่นอ๋อไปไหนหนู โอ้น่วม ไม่เปียกก็น่วมได้เหมือนกันนะหน้าดินครับ โอ้ลื่นลื่นลื่น เดี๋ยวมาดูจะลื่นหรือเปล่าดอกนี้นะ คันนี้เป็นเฟืองเร็วน่าจะไม่ลื่นนะ เกียร์เร็วครับ รอไหมรอไหม 8C J5 ครับ โปรเดียวนะ โปรอินเตอร์ครับ235แรงม้า ปั๊มใหญ่เลยปั๊มสาย ไม่ ปั๊มเร็วยังไม่เฟืองเร็วจะไม่ค่อยลื่นนะเกียร์เร็วนี่ โอ้โหเริ่มกระเด้าแล้วนะ ปาทิ้งสับระเบิดครับ ซูโม่ซูโม่ ไอ้ ลบลบ น่วม เออ เอา เป็นซูโม่รุ่นแรกเลยนะ โอ้ปั๊มกระบอกเยิ้มหน่อยนะไป อ้าว โอ้ โอ้ เป็นทรายกระเด้าเลยนะ มันไม่เปียก หน้าดินเตะก็เป็นทรายกระเด้าแล้วครับ นี่ ตีไทย อ่ะเดี๋ยวมาดูเสียพง เจ้าร็อกกี้ครับอินซีแดง น่วมเลยนะ สายครับ โอ้ <laughs> เริ่มแล้วเริ่มแล้ว <laughs> หน้างานเท มา ฝุ่นตลบมาเลยนะ โอ้ เสียงอะไรดังแป๊ก ลื่นไหมเอ่ย ต้องไปอยู่มุมนู้นแล้วฝุ่นครับ ฝุ่นฝุ่นฝุ่น พี่ร็อกพี่ร็อก195นะ วันนี้ดูหน้างานเทโอ้ ติดกระบะเยอะเลยหนู ไม่ลงไม่ลง โอ้ ไม่เห็น ไปแล้วหนู อ่ะเสียแบงค์ครับ 6HE 1นะอิซูเดก้าครับ195แรงม้านะคันนี้นะ มาดูลีลาเสียแบงค์ เอ้า <laughs> เข้าเฟรมเข้าเรียมในเลย วนมาวนมา ฝุ่น ไปไหนหนู โอ้ หยุดก่อนหยุดก่อน ไม่เอาไม่ เสียแบงค์ไม่ได้ดูคนโบกเลย ไปเลยไปเลยลื่นแน่นอน ลื่นขี้ตมครับ ไปอีก โอ้ อะไรเสียแบงค์เนี่ย <laughs> เอา เอา รอฟรีอะ โอ้ เสียเป้ยครับเสียเป้ยวันนี้มาในขนฟางนะ วันนี้มาวิ่งดินครับ เอา คันนี้ไปใส่ปั๊มใหญ่นะ เปลี่ยนปั๊มใหญ่ครับคันนี้นะ ไปเปลี่ยนปั๊ม GXZ นะ นี่200กับอีก5แรงม้าครับ โอ้ เสียเป้ยเสียเป้ย ลื่นอีกแล้วเสียเป้ย <laughs> โอ้ยดินเริ่มแห้งแล้ว ทำอะไร ไปเลยไปเลย ถอยดีนะ ดูรอบนี้น่าจะลื่นฝั่งนู้นนะ เหยียบไปแล้วนะ ค่อยๆมา อีกแล้วอีกแล้ว ติดเต็มเลยเนี่ย
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์อ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย